สวัสดีค่ะ วันนี้ส้มพาเพื่อนๆมาเดินที่วัดสุทัศน์เทพวรารามนะคะ ก็เนื่องในโอกาสที่มีงานวันที่ 20 ถึง 27 กันยายนนี้ค่ะ เพื่อนๆเข้ามาทางประตูฝั่งเสาชิงช้านะคะ ก็มองขึ้นไปเนี่ยก็จะเห็นกับพระวิหารเลย ถ้ามองมาทางขวานะคะ ก็จะเห็นพระบรมรูปของรัชกาลที่ 8 แล้วก็บอร์ดนิทรรศการค่ะ ซึ่งสามารถสักการะได้นะคะ แล้วก็มีภาพหายากต่างๆ มากมายเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราขึ้นไปสักการะพระศรีศากยมุนีที่พระวิหารกันก่อนค่ะ และหลังจากลงมาจากพระวิหารนะคะ ไปทางซ้ายค่ะ เราจะเห็นเต็นท์นะคะ ซึ่งจะเตรียมไว้สำหรับการแสดงแต่ละวัน แล้วก็ถัดไปเนี่ยจะเป็นการออกบูธนะคะ ร้านอาหารรวมไปถึงของที่ระลึกต่างๆ และตอนนี้เนี่ยเราเดินมาข้างๆแล้วนะคะ เดินมาข้างๆ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะมีบูธต่อมาจนถึงในส่วนที่ใกล้กับพิพิธภัณฑ์สมเด็จพระสังฆราชแพรค่ะ นี่นะคะ ตรงนี้ก็คือด้านหน้าของพิพิธภัณฑ์ค่ะ ซึ่งมีการประดับประดาแล้วก็จะมีการเปิดไฟในตอนกลางคืนด้วยค่ะ ในส่วนตรงนี้นะคะ เราอย่าลืมขึ้นไปสักการะพระประธานที่พระอุโบสถนะคะ ซึ่งก็คือพระพุทธตรีโลกเชษฐ์นะคะ และด้านหลังของอุโบสถเนี่ยก็สามารถสักการะพระกริ่ง แล้วก็องค์หมอชีวกโกมารภัจจ์ได้ค่ะ ส่วนใครที่จะไปไหว้หลวงพ่อกักฝิ่นนะคะ ตอนนี้ย้ายไปอยู่ด้านในมีป้ายบอกเรียบร้อยนะคะ หาไม่ยากค่ะ มางานทั้งทีเราต้องไหว้พระ แล้วก็ช้อปปิ้ง แล้วก็ทานอาหาร ดูมหรสพ เรียกว่าอิ่มบุญ อิ่มใจ อิ่มท้องไปในคราวเดียวกันเลยค่ะ